ความสุขเป็นของผู้ที่ดำเนินชีวิตอย่างบ่มีความพิดคือผู้ที่ดำเนินชีวิตตามกฎบัญญัติขององค์พระผู้เป็นเจ้าพันธกิจมานาประจำวันเต็มใจเสนอรายการมานาประจำวันเรื่องรลวที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เข้มแข็งและเติบโตขึ้นในทางแห่งองค์พระผู้เป็นเจ้ามานาประจำวันมื้อนีพบกันในวันที่2 6มิถุนาในหัวข้อเรื่องที่มีชื่อว่า พระองค์ทรงได้ยินเฮาและพระวัจนะาของพระเจ้าที่พวกเขาจะมาเฮียนหู้และสามัคคีทําห่วมกันในเมือน,นี้ก็ปรากฏอยู่ในพระธรรมเยเรมีย์ยาบทที่29เกข้อที่ส0ถึงข้อที่14พระธรรมเยเรมีย์ยาบทที่29เกข้อที่ส0บถึงข้อที่14ก็ได้ปรากฏเลื่องร้าวและเนื้อในดังต่อไปนี้ เจ้ายาเวากาวาเมื่ออยู่นครบาบิโลนครบเจ็ดสิบป,ปีเขาก็จะแสดงค้ามวงใย,ยของเขาสำหรับพวกเจ้าทั้งจะหักษาคำสัญญาของเขาทีวาจะนำพวกเจ้ากลับคืนมาสู่บ้านเกิดเมืองนอนเขาผู้เดียวเท่านั้นที่หูแผนการของเขาสำหรับพวกเจ้าพระเจ้ายาเวากาวาคือแผนการ ที่น้ำคว้มเจริญหุงเหืองมาสู่พวกเจ้าและโบแมนน้ำคว้มจิบหายมาสู่พวกเจ้าแต่เป็นแผนการที่น้ำคว้มหวังมาสู่อนาคตของพวกเจ้าแล้วพวกเจ้าก็จะเอิ้นหาเฮาเมื่อพวกเจ้ามาหาเฮาและภาวนาอธิษฐานหาเฮาเฮาก็จะตอบคำภาวนาอธิษฐานของพวกเจ้าถ้าพวกเจ้าซอกหาเฮายัางมดจิตมดใจ พวกเจ้าก็จะพบเฮาพวกเจ้าจะพบเฮาเท้ๆพระเจ้าอย่าเวกาวาและเฮาจะปวดแปลงพวกเจ้าขึ้นใหม่อยู่ในประเทศของพวกเจ้าเองเฮาจะเต้าโหมพวกเจ้าจากทุกๆประเทศและจากทุกๆบอลซึ่งเฮาได้ให้พวกเจ้ากระจัดกระจายไปนั่นพระเจ้าอย่าเวกาวาและเฮาจะนำพวกเจ้ากับคืนมาสู่ดินแดน ซึ่งเขาได้ส่งพวกเจ้าไปเป็นเสลยนั่นหลายครั้งที่ประธานาธิบดีสหรัฐแฟรงคลินดีรูสเวลต้องอดทนกับแถวต้นหับอันยาวเยียดที่ทำเนียบขาวมีเรื่องเล่ากันว่า ท่านเคยจมว่าโบมิไผ่ตั้งใจฟังสิ่งที่ท่านเว้าดังนั้นท่านจึงเหตุการทดลองที่แผนกตอนหับโดยเว้ากับทุกคนที่ย่างผ่านและจับมือแล้วกาว่าคอยคาแม่เท่าของคอยมือเศร้านี้แค่กลายคขนตอบสนองด้วยประโยคว่าสุดยอดเห็ุดีต่อไปขอพระเจ้าอวยพรทานแขกในแถวเกือบจะหมดแล้ว แต่ยังบบมิไผสนใจฟังสิ่งที่ทานเว้ายกเว้นทานทูตจากประเทศโบลิเวียทานทูตเว่าค่คยอยๆ้างหูกับด้วยความงงงวยว่าค่อยมั่นใจว่านางสมควรจะถือแบบนั้นทานผู้ฟังที่ขลรบทานเคยสงสัยแดหรือโบว่าผู้ค้นฟังสิ่งที่คนอื่นเว้าเท่ๆหรือให้กว่านั้นเจ้าเคยย่านว่าพระเจ้าบ่ทรงฟังเจ้าหรือโบ เขาสามารถบอกได้ว่าคนอื่นฟังสิ่งที่เฮาเว่าโดยเบิ่งจากการตอบสนองของเขาหรือการสื่อสารทางสายตาแต่เขาจะหู้ได้แนวใดว่าพระเจ้าทรงฟังเฮาเขาจะอาศัยเพียงความหู้สึกได้บ่หรือเบิ่งว่าพระเจ้าทรงตอบคำอธิษฐานของเขาหรือบเจ0ป,ปีหลังจากการตกเป็นเสลยในบาบิโลน พระเจ้าทรงสัญญาจะนำราษากรของพระองค์กลับมาเยรูซาเล็มและให้ความ,มั่นใจในอนาคตของพวกเขาเมื่อพวกเขาเจ้าห้องหาพระองค์พระองค์ทรงได้ยินพวกเขาเจ้าหู้ว่าพระเจ้าทรงได้ยินคำอธิษฐานของพวกเขาเพราะพระองค์ทรงสัญญาว่าจะทรงฟังและนี่ก็เป็นจริงสำหรับเฮาเซนกันเฮาโบจำเป็นต้องอาศัยควมฮู้ซึก หรือท่าสัญญาณหยังเพื่อจะหู้ว่าพระเจ้าฟังเหาพระองค์สัญญาว่าจะทรงฟังและพระองค์ทรงถือรักษาพระสัญญาของพระองค์เสมอท่านผู้ฟังที่ขลบุบเวลานี้ขอให้ท่านผู้ฟังทุกท่านคิดและใครควรเบิงน้ำกันว่า เมื่อใดที่เจ้าหู้สึกว่าพระเจ้าบท,ทรงฟังเจ้าเป็นอย่างเจ้าจึงหู้สึกเส็นนั้นและก็มาถึงสวงสุดท้ายของมานับประจําวันซึ่งเป็นสวงเวลาที่พวกเขาจะห่วมใจกันอธิษฐานข้าแด่พระเจ้าขอบคุณที่ทรงได้ยินคำอธิษฐานของข้าพระองค์ถึงแม้ว่า บางเทื่อคข้าพระองค์จะสงสัยพูดซวยให้วางใจในพระสัญญาของพระองค์ว่าจะทรงฟังข้าพระองค์เสมออธิษฐานโดยความเสือในนามซือพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน